ความฝันเล็กๆ อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ สวัสดีครับ ผมเฮียเหลา จากช่อง Hey Lao Life Stories and Songs วันนี้เฮียอยากจะชวนคุยเรื่องบางอย่าง ที่อาจดูเล็กนิดเดียวในสายตาคนอื่น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันอาจเปลี่ยนทั้งโลกที่เราอยู่ก็เป็นได้ Episode นี้เฮียขอตั้งชื่อว่า ความฝันเล็กๆ อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ หลายคนอาจเคยมีความฝันเล็กๆ ตอนเป็นเด็ก บางคนอยากเป็นครู บางคนอยากเป็นนักบิน บางคนแค่อยากเลี้ยงแม่ให้สบาย ความฝันเล็กๆ เหล่านี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่พอโตขึ้นเรากลับทิ้งมันไว้ข้างทาง สังคมมันสอนให้เราคิดถึงความจริง เราถูกถามว่าทำได้จริงเหรอ หรือมันจะเลี้ยงชีพได้ไหม เฮียเคยฝันว่าอยากเป็นนักเล่าเรื่อง ไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่นักพูดระดับโลก แค่คนธรรมดาธรรมดาที่มีไมค์ตัวหนึ่งกับใจที่อยากให้ใครสักคนได้กำลังใจจากเรื่องที่เล่า คนรอบตัวหัวเราะ บอกว่า ฝันเหรอ แกน่ะเหรอจะทำได้ แต่วันนี้มีคนฝันเรื่องเฮียอยู่ตรงนี้ เฮียไม่รู้ว่าคลิปนี้จะไปถึงใคร แต่ถ้ามันแตะใจใครคนหนึ่ง เฮียก็ถือว่าความฝันเล็กๆ ของเฮียสำเร็จแล้ว ความฝันของคุณอาจไม่ใหญ่โต ไม่หวือหวา แต่ถ้ามันมาจากหัวใจ มันมีพลังที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณได้ และบางครั้งโลกของคนอื่นด้วยซ้ำ อย่าดูถูกความฝันของตัวเอง เพราะบางทีโลกทั้งใบของคุณอาจกำลังรอให้มันเป็นจริงอยู่ก็ได้ แล้วคุณล่ะ เคยฝันอะไรไว้ แล้วลืมหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าจากใจเฮีย ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Hey Lao Life Stories and Songs เฮียจะได้มีแรงทำคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ